โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ Walking Street
สบายดี
สบายดี
มื้อนี้เอื้อยทัวร์สิพาไปกินข้าวแล้วก็สิพาไปเอิ้นหยังก็ street street อีหยังนะที่ว่าคนหลายๆนะพี่น้อง
ส อย่างวะบ่ฮู้คือกันพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิคืออีหยังเนาะคนหลายแฮงแต่ตอนนี้ไปกินข้าวก่อน
แม่นแล้ว
ไปไปเบิ่งว่าเอื้อยเพิ่นสิพาไปกินข้าวร้านใด
อ๋อฮู้แล้ว Walking Street
เหรอ
แม่น Walking Street เด้อพี่น้อง ตอนนี้นะคนหลายหลายเฮากำลังสิพากันไปกินข้าวเนาะ คนเยอะมาก ย่านกล้อง
อ้าว
ย่านกล้องไปซ่อนไปซ่อนเพิ่นเด้
คนเยอะ เขาบอกว่ายูทูบเบอร์เมื่อกี้นะฉันฟังเข้าใจด้วยนะ
บ่
แบบ
ย่านกล้องซนเพิ่นขนาด
ยูทูบเบอร์เพิ่นวะ
ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ นี่
ป๊าดมีแต่ฝรั่งขนาดยังบ่ฮอดหม่องแล้วนี่เฮาพากันย่างไปกินข้าวเนาะ
อืม ก็สุดยอดเลยพี่น้อง
มีเซเว่นด้วยป้าผลไม้หลายเนาะ
อ๋อหมักกล้วยยาวขนาด เดี๋ยวขาเมื่อเด้อสิซื้อผลไม้มาฝากแม่
เอ้า หนุ่มน้อยแพ็คละสี่สิบบาท
บอก
อืม
โอเค
ใส่ไม่ได้
เอื้อยเพิ่นสิพาเฮาไปกินข้าวเลยกะ ไปย่างเบิ่ง Walking Street ที่มีฝรั่งหลายๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็
ขนาดตอนนี้ยังบ่ฮอดยังหลายนะ
อืม มาเปิดหูเปิดตา ซึ่งว่า ตอนนี้เฮาสิมากินข้าวอยู่ประมาณสิบสามคนเนาะ
แม่น
อืม
ทัวร์มีแต่คนลาวเนาะพี่น้องสิบสามคนก็เป็นทัวร์มาแต่สะหวันนะเขตคือกัน
ใช่ sorry แม่บอกโตเกียว sorry
ผู้เซเว่นก็หลายคนหลายแฮงขนาดบ่กินข้าวได้นี่
คนหลาย มีส่วนหลายมีแต่ฝรั่งเนาะ
แม่นลาวก็น่าสิมีแต่เฮานี่แหละลาว
โอ้มีดอกกุหลาบมันโตเกียว
เสียดายมันไม่มีคนซื้อให้
ดอกเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ ดอกละร้อยพี่น้อง ยังยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์เลย
โอ้ไม่มีแฟนพี่ไม่ได้ซื้อให้ใคร <laughs> โอ้หมดแล้ววะ <laughs> ระวังรถขึ้นมาข้างบน
โอเค
ย่าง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 
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ Walking Street
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวหนูน้อยจะพาลุย
แล้ว
โอ้ คนหลายอะไรเนาะ
ไปทางนี้เหรอ
เออแล้วพาย่างทางนี้
เออตามตามไปเลย
ไกด์ไกด์เพิ่นพาย่างเนาะพี่น้อง มาทางนี้แหละ
ใครรู้จัก Walking Street แน่คอมเมนต์มาเฮาบ่บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
ไม่ ไม่ คล้ายๆกับอันถนนคนเดิน
แต่อย่างซ้ายโลกอย่างข้างซ้ายมาทางพี่
แล้วก็มีอาหาร
ชิดซ้าย
เอามาเปิดหูเปิดตาเปิดโลกใหม่พี่น้องมื้อนี้
เปิดโลกใหม่
โอ้อันคักพี่น้องเอ้ยคักแฮง
คักแฮงตัวที่โต๊ะคนหลุม
อืม
มันเป็นยังไงเนี่ย
พี่มีพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะที่เราเห็นในหนังน่ะ
อ๋อถ้าถ้าหนุ่มน้อยได้ไปกรุงเทพอะนะ
อืม
เฮสิกลัวหนีบ่จัก
เหมาะ
แม่น
พัทยาก็ถือว่าสุดใจแล้ว ไกด์เฮาสิพาไปเบิ่ง Walking Street ว่าเป็นจั่งใด
ถึงหรือยัง
ยังบ่ฮอดบ่โอ้เริ่มแล้ว
โอ้คนคนหลายๆทางหน้านี้แม่นเลย
โอเค อันนี้แม่ไกด์เนาะแม่ล้ำ
ไปเดินเลยค่ะ
แม่ล้ำเพิ่นมักเข้ากล้องเด้ถนนคนเดิน
เขาสิว่าเฮาว่าหยังเฮ็ดหยัง
เฮาก็มาย่างลิ้นเนาะเราบ่เคยเห็นแต่ว่าลิ้นน้ำทะเลนี่น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ยังบ่เห็นน้ำทะเลเลย
มาฮอดพัทยากับมืดแล้วแล้วก็พากันไปกินข้าวแล้วก็มาย่างนี่เนาะ
แม่นแล้ว
ย่างให้มันย่อยแล้วก็เมื่ออาบน้ำสระผมนอน
อาหารไทยแซ่บแซ่บโตเกียวเว้ยหอยลายเนาะผัดหอยลาย
ส่วนน้องโตเกียวแหละส้มตำแซ่บ
คนหลายขนาดเลยค่ะ
เดินไม่ทันเลย
ไป ย่าง
ไป
ฮอดแล้วฮอดแล้ว walking walking street
เพลงหลายเลย
เขาเรียวเอาเขาเรียวเอาอะไร
น่าจะไม่ติด
ไม่
คนคนหลายขนาดเลยป้าถึงน้อยทำไมมันเป็นอย่างนี้พวกนั้นนี่เอาไปบ้างเอาไปไปทางนี้คนเยอะมากระวังหลงอ๋อสุดยอดเลยยอด คนเยอะมาก เอาของมาสั้นๆก็ได้ เอากล้องหลังไหม เอาหนา ก็ได้ไม่ต้องเอา ไอติมตาดึงกันเลย ไปเลย เอาไอติมตัว บ่ไหวเลย มันคือที่ไหนเนี่ย
คือต่างประเทศเลย
ที่เราคือสูงๆนะเออเป็นยังไง พิตตี้สวยมาก สวยจริง ทำไงอีกแล้ว คน
สุดยอดเลย
ป๊าบบ่เคยเห็นอหย่างแบบนี้มาก่อนเลย ต้องให้เบิ่งกล้องหลังจักหน่อยเนี่ยทางนั้นเป็นแบบ แสงสีเสียง โอ้โห
ร้อยดูนะ โอ้ งามขนาดเลย อุ้ย มีผีด้วย
ดูดูดู สูงมาก เขาทำได้ยังไงอะ
อุ้ย โอ้ย
เขาทำเขาทำได้ยังไง
ไม่รู้
น่าจะสองคนนะ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
ก็อยู่สูง
เขาทำได้ยังไงอ่ะ
อย่างนี้หน่อยอย่างนี้
คนแท้บอก
คนแท้ คนแท้
เออเป็นลูกสาว
จับมือ คนแท้ คนแท้
ปลามากแม่โอ้โหเราไม่เอาฝรั่งเลยเราเอาปลา แต่เขาจะเอาเราหรือเปล่า
ตังไหมมีตัง
ตกท้องเลยนะเขาห้องตก อันนี้น้องเอาเงินใส่ เอาเงินใส่ ได้ได้ได้ เรือคู่สิบสี่กุมภา
มาทำกันนะพี่น้อง
อันนี้มาทั้งตัวเดียวกันพี่น้อง
คน
เจียวเจียวเจียว เจียว ไอติ๊บเขาอยู่บ้านแหละค่ะ เขาทำได้ยังไง มาหนู
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
ว้าวเหมือนเจ้าหญิงเลย เป็นไหนไอโน่ค่ะ น้อง น้อง เหมือนเจ้าหญิงเลย เนาะ ลูกแบบปั้นเอาเลย
ตอนนี้เราสิพากันเมื่อห้องพักกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าคนว่าว่าสิพาเลาะพัทยาก่อนย้างรถสามรถของแถว
อ๋อพารออีกวะโอเค
เลาะแล้วก็กลับที่พัก
เฮามาย่างลิ้นซื่อๆเด้อพี่น้องแบบเฮาบ่เคยเห็นเนาะ บ่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นเด้อ ไปขึ้นรถเลย
ขึ้นรถเลย เอ้ยนั่งกระโปรง นั่งวินมานะพวกเธอนะ ฮะ มือ
ตอนนี้เฮาพา พาไผเนาะบัดนี้
พาคนมานำกันมาน้ำถ้วยแหละไปเบิ่งเสื้อผ้าไปซื้อเสื้อผ้า
เพิ่นบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาบ่
เข้าเลยไปเบิ่งซื่อๆ
เออ
ไป
เพิ่นสิไปซื้อเสื้อผ้าไว้เอาไว้นุ่งไปอันเกาะล้านมื้ออื่นเนาะ
รถรถรถระวังรถค่ะ แม่นมื้ออื่นเราสิเดินทางข้ามเกาะล้าน
แม่นแล้ว
อย่างเทิงอย่างเทิง
ป้ารถหลายขนาดเลย เจริญรุ่งเรืองขนาดเนาะพี่น้อง ประเทศไทยสุดยอดเลย มีแต่ร้านขายเสื้อผ้างามๆเนาะโตเกียว
แม่น
แล้วสิไปเบิ่งเขาเจ้าเลือกซื้อเสื้อผ้า
ไก่เติบเนาะ
ยังบ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้อง
จอดบ่ได้หน้าร้าน
จนว่า จนว่าหน้าซีดเนาะ ร้านนี้เหรอ นี่
ถ้าย่างไปก่อนก็ได้แล้วสิย่างไปน้ำหลัง
ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเลย
ร้อนมาก
เศร้าเจ็ดองศาเนาะโตเกียวเนาะ
ยังไม่ได้เบิ่งตอนนี้ก็ น่าจะสามสิบกว่าจัง
ป้าวางนี่ขายเสื้อผ้างามขนาดเลย
ราคาแพงไหม
อืม
น่าจะแพงระวังสะดุด
บ่ฮู้แหละ ม่วนขนาด
เป็นชุด
ม่วนขนาดพี่น้องมามาลินพัทยามื้อนี้ขนาดยังบ่ได้พอน้ำทะเลเลยนี่
นี่บิกินี่อะโนเอาแม่
โอ้ย
รถรถรถ
เฮาใส่คือสิบ่คือดอกโตเกียวเว้ย
เขาบอกกล้าใส่ดอกพี่น้องบิกินี่ นี่ฮะนี่ฮะนี่
ฮันทำเล็บ
เราไปฮะเลย
ทำเล็บเจลก็มี โอ้รองเท้าสวยมาก
ปลารองเท้าส้นสูง สูงแท้สูงว่า หนึ่งคืบ เราไปเบิ่งห้านใด
เสื้อผ้าเบิดเลยเนาะแถวนี้ เพิ่นเอิ้นว่าแถวอีหยังโตเกียวฮู้บ่
ไม่รู้
น้องน้อยก็ไม่รู้ เฮาใส่มาบ่คืองูหลามบ่ ตอนนี้เฮาก็ได้มาที่ห้องพักของเฮาแล้วเด้อพี่น้อง ไกด์นำเที่ยวเฮาก็เพิ่นก็พาไปเที่ยวบ่อนขายเสื้อผ้าและก็เป็น Walking street เนาะ ถ้ามาเที่ยวพัทยาก็อยากให้เที่ยวให้มันครบหลายหม่องเนาะเพิ่นว่า มื้อนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขหลายพี่น้องได้เปิดหูเปิดตาแบบเปิดโลกกว้างเนาะ แบบฝรั่งหั้นนะพี่น้องหลายหลายเนาะ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งนี่ป้อมีแต่คนหน้าตาดีๆพี่น้องเฮาจนแบบ อายหั้นนะรู้สึกอายเพราะว่าเฮานะมาแต่ มาแต่ แบบ พู้นล่ะพี่น้องมาแต่ไกลเนาะเพิ่นก็ จักสิว่าแนวใด แบบดีหั้นนะพี่น้อง เพราะว่า รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมขนาดเลยที่ได้มาเที่ยวในมื้อนี้เนาะเดี๋ยว น้องน้อยก็อยากเล่นน้ำทะเลแล้วมื้ออื่นก็เฮาสิได้ตื่นตั้งแต่ห้าโมงเช้า กินข้าวหกโมงครึ่งหลังจากนั้นเฮาก็สิพากันไปเกาะล้านเด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามรับชมคลิปหน้าเด้อว่าเฮาสิไป อ่า เกาะล้านนี่จะเป็นจั่งใดเนาะสิงามสมคำล่ำลืออยู่บ่เนาะน้องน้อยก็จักสินอนหลับหรือบ่ตอนแรกนี้พี่น้องเพราะว่า อีกอย่างเฮาก็มาไกลบ้านไกลเมืองก็รู้สึกว่าคิดฮอด ฮอดคิดฮอดแม่เนาะพี่น้องซึ่งว่าแม่น่ะเพิ่นได้อยู่กับสาวสุกเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องน้อยก็ต้อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family สบายดี บ๊ายบาย